สองถังอยู่เออสองถังอยู่ระหว่าง รถความร้อนสี่สามสองหนึ่ง
ตรงนี้ เจอผู้ขับ สองคนสามีภรรยาปลอดภัยออกมาจากรถแล้วได้รับแจ้งว่าก่อนขึ้นสะพาน มีสะดุดเล็กน้อย และเกิดกลุ่มควัน เลยจอดรถแล้วลุกไหม้เปลี่ยน
พี่วางสวัสดีพี่วาง
ผู้ขับขี่ยานพาหนะสองคนเป็นชายหนึ่งรายเป็นหญิงหนึ่งราย สี่สามสอง มีเพลิงลุกไหม้ทั้งคัน และมีเสียงระเบิด คล้ายๆ น้ำมัน ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ตอนนี้
เป็นเหตุเพลิงไหม้นะครับ บนสะพานซังฮี้นะครับ